Làm làm giống cười thế nào? <laughs> เดี๋ยวกำลังเริ่มกำลังเริ่มสาวเจ้าของของสาวแล้วเออ người Việtของ hôm nay hôm nay người làm
I can't forget the day we met.
โอ้เออ
Your eyes so blue, me pressing through.
เออngười Việt mình đẹp mà
I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon.
đẹp. Người Việt người Việt mình người, người Việt mình nhỏ lắm.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met.
Speak
You look so fly in your red Corvette.
mình speak English นี่ มาเก็บ ภาพบรรยากาศเช้านี้อยู่
Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine.
ฮานอย เนาะ อันนี้เป็นหนอง น้ำเนาะ
I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
บรรยากาศรอบๆเดี๋ยวเขาก็จะลังออกเดินทางสิไปเที่ยวเนาะ
With my love, you won't ever be alone.
จุดหมาย ปลายทางหลายบอนอยู่เนาะเขาจะไปมื้อนี้เนาะนี่
My summer love, been waiting for you, my love.
อันนี้เป็น รถจากขับจ้าง
Completely a fool, been waiting for you, my love.
จ้างก็จ้างได้ มึงต้องให้มันสามแสน
Head over heels, I'm blinded by what I feel.
เออ ออกกันผู้ละสามแสน
My love is forever yours.
เออนั่นแล้ว เอานี่เอา จ่ายมึงแสนหนึ่งนี่ เอามึงทอนมากูหกสิบ
อ่า
มึงอย่ามายึกยักน้ำกูเด้อบักสี
You have my heart, you have my soul, you have my hope, you have my control.
มึงกูหัว ละมึงละมือนี่ เ มื่อคืนเลยละมือสี สีสีของมึงอะนะมึงอยาวแอ่ได้
Love me tender, love me sweet.
เออมึงอะ หัวอีกเออ
With you I know that I'm complete.
เออมึงยาว
I'm in love with the summer's day.
แอ่มึงยาวใหญ่ อีกสเต หน้ากัน
For you I'd give my life away.
มึงมาว่าใหญ่เลย
Never leave me, never let me go, my summer love.
เอองู อีก เอ อมึงมีชั่วหลายเด้อมึงก็เอาว่าหยอกกัน
Been waiting for you, my love.
เดี๋ยวกันยางเขากำลังยางเลาะ
My summer love, been waiting for you, my love.
เขาไป อ่า
My love is forever yours.
สุสานเนาะนี่แล้วก็ไปเลาะลิ้นซื้อเครื่องตลาด
Forever yours, my love is forever yours.
ตลาดนักเรียนนะครับ ตลาดนักเรียนตลาดนักเรียนมาซั่นเขาจะไป อ่าเขาขายเครื่องกันพวกเครื่องถือว่าซั่นวะว่าซั่นซะตลาดนักเรียน เนาะเอาเขานั่งนี่ก่อนเขานั่งนี่ก่อน นี่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็กำลังออกกำลังกาย บ่ได้ไลฟ์สด มาตอนนี้เฮามายางเลาะ ลิ้นเนาะ
I can't forget the day we met.
กินบุญจ๋าเออ เด้
Your eyes so blue, me
นี่มาฮอดห้านละ
I can't forget the
นี่ห้านบุญจ๋าเนาะนี่นี่นี่ห้าน
it made me swoon. Our love is like a summer's day,
ห้านบุญจ๋า ของเวียดนามฮานอย
all I can think is
อ่าอยู่โซนนี้บ่หลายเนาะรถมาใดรถมาบรรยากาศเช้านี้อยู่ฮานอยเนาะเขาออกจากโรงแรมมา เอามาห้านอาหาร ไปทานมึงว่า ห้านอาหารบุญจ้าเนาะ เจ้าของห้านเพิ่น กำลังอ่าปั่นซีนเนาะ เดี๋ยวจะเอาไป เดี๋ยวจะเอาไปทอด เออเอาเอาขนมทอด แล้วก็ซีนปิ้ง อ่า ถ้วยหนึ่งอันสี่สิบพันดงสี่สิบพันดงเนาะถ้วยหนึ่งสี่สิบพันดงมาเบิ่งกัน นี่ที่อาหารเราสั่งมา นี่พวกซีนปิ้งนี่บุญจ้าเนาะตัวเป็น เป็นปิ้งซีนขนมมัน ซื้อหนึ่งต่างหากเนาะ นี่ไอ้น้องเขาเป็นยังไง ได้ปะได้ปะ
Love me tender, love me
เห็นกันมาขี่รถเข้าในเมืองโคตรเลย โคตรเลยนะแบบงูลอยน้ำนะจอกแจ๊กจอกแจ๊กเว้ยมหาศาล บ่อยากพรรณนาเรื่องรถมหาศาลเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยมันชินอยู่แล้วเนาะ
บ่ได้อันบ่มีโอกาสได้จอดถ่ายรูปจักบาทเลย
เขานี่ชินอยู่แล้วมาตอนนี้มาฮอดอันนั้นอัน สุสานบักโฮแล้วเนาะโฮจิมินห์เขาเนาะนี่ อันนั้นมันเป็นอยู่ อยู่บัลลังก์เนาะอยู่เพิ่นอยู่พุ่นเขาจะไปมอง อัน เอาไว้ศพเพิ่นเนาะ ถ่ายถ่ายทำในการเบิ่ง นักท่องเที่ยวเต็มเนาะยางเลาะ ตัวนั้นมันบัลลังก์บ่ สุสานตัวที่เราอยู่ส่วนตัวย่างไปต่อ สุสานนั่นแหละแม่นของห้องเอ่อ ที่ว่าไว้ศพเพิ่นเนาะ พูดนะต่อคิวบอกมันยาวขนาดไหน เออต่อคิวเขา ต่อคิวเขาคนนั้นมันก็ยาวคนนั้น โอ้ยาวเหยียดเลย มาวันนี้ เอามาใส่พานะอัน อันที่ว่าโอ้ให้ย่างไปทางพี่อ้อมไปทางพุ่นโอ้ทุพูดดีๆๆเขาพุ่นนี่ โอเค มาเบิ่งเพิ่นต่อคิวกันเนาะนี่ ต่อคิวสิเข้าไปใน อ่าโซนที่เราถ่ายวิดีโอมาเมื่อกี้นี่เนาะ อ่าต่อคิวสิเข้าไปใน อ๋อยาวเหยียดงานนี่ใช้เวลาต้องหลายชั่วโมงถึงนะ ชั่วโมงบ่อยู่ที่หรอกเข้าไปในเนาะเดี๋ยวมันเปิดให้สองแถวละ ไปเอาไปต่อคิวกัน ต่อคิวต่อคิวโอ้ยไม่ค่อยอยู่พุ่นนะ คิวยาวนะ โอ้บ่แม่นง่ายละ ถือว่านักท่องเที่ยวหลายหลายมื้อนี้เป็นมื้อวัน วันจันทร์วันอังคาร วันพุธ เออมื้อนี้เป็นมื้อวันพุธเนาะ มื้อวันพุธเนาะ นี่ต่อคิวยาวเนาะเอาโอเคเฮาสิกำลังสิได้เข้าแถวมาเฮามาถ่ายเบิ่งอีกช็อตเป็นช็อตเนาะบางกี้นี่เฮาอยู่นอกเนาะ บัดนี้เฮาต่อคิวเข้ามาแล้วนี่ย่างที่ว่าหม่องเฮาอันถ่ายเบิ่งเนาะ คนหลายเลยหน่อยนะเบิ่งเอา
When I close my eyes,
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนักท่องเที่ยวเต็มเนาะ
imagine.
มาทหารเวียดเพิ่นใส่ชุดเก่าเพิ่นกำลังซ้อมเนาะย่างนี่ ให้เขาย่างมาสู่เพิ่นเลยเจ็บขาโอ้บัดนี้ถ่ายรูปได้แล้วบัดนี้เออบดโมงบดโมงเข้าแล้วเนาะเมื่อก่อนตอนเขาย่างมาเขาย่างมาทางนี้นี่เพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปเนาะบัดนี้ให้ถ่ายรูปได้แล้ว
Sometimes I feel tired
นี่
of my heavy thoughts.
ปิดประตูแล้ว เอาถือว่าเฮาย่างเข้ามาจุดนี้จุดทำอิฐสิขึ้นไปเบิ่งอันอันศพบักโหตัวนี้แล่นแถวบักยาวตัวนี้บัดนี้มันปิดโมงแล้วเพิ่นให้เพิ่นได้ย่างสะดวกถ่ายบักโหแล้วก็มีอ่าหอพิพิธภัณฑ์เพิ่นเก็บเอกสารเก่าหั่นไว้แล้วก็เป็นบ้านบ้านหลังเสาเดียวเนาะเสาที่ตั้งแล้วเป็นบ้านนี่จะซูมขยายออกให้เบิ่งให้นี่เห็นบ่หารยางโซ่ให้เบิ่งกันแฟนเขาต้องไปอยู่ด้านหน้าไปเดี๋ยวกลับไปด้านไปใกล้ๆก่อนมันจึงเห็นเนาะโอ้ยเก็บขาหยุดละหยุดละโอ้นักท่องเที่ยวก็ถ่ายเต็มโอ้ยบ่ทันซะบัดนี้ <laughs> โอ้ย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 เอาบ่ทันซะบัดนี้
Where I don't know.
ในประตูแหละเข้าไปแล้ววนออกไปทางหลังเนาะ
River just flows.
ออกมาฮะตอนต่อคิวเข้ามานี่ห้ามออกมานี่เดี๋ยวนี้ห้ามเข้าไปเนาะเส้นชีวิตเส้นขนานเป็นเส้นบางๆที่ว่าคนที่จะบ่ก้าวข้ามได้นอกจากว่าให้ความอันขอความอนุญาตเนาะเอาเป็นยังไงทริปเที่ยวเฮามื้อนี้พระราชวังสามไอ้น้องเฮานี่เห็นบ่
ประทับใจประทับใจจังไดกับเวียดนามคือเก่าอะ
เออมื้ออื่นเฮาจะสู้ชนด้วยความหนาวเตรียมเบิ่งความหนาวเนาะอยู่เทิงภูเทิงผาเออองศานี้บ่ฮู้ต้องไปวัดวัดแทกตัวจริงเขาจึงฮู้ว่าองศาเท่าไหร่เนาะเออโอเคมื้อนี้ก็ล้ำลึกไว้อยู่สุสานบักฮูเน่เน่ย่างข้ามเออเกือบแล้วบ่นี่ย่างข้ามเส้นเนาะย่างข้ามเส้นปึ๊บหมอกวีดดังเลยได้เป็นโอโต้เลยได้ข้ามปึ๊บหมอกวีดฟีดหลด <laughs> ยาวเอ้เนาะเอออันนี้เป็นนักท่องเที่ยวไทยเพิ่นเออ เออใส่บ่ใส่บ่เกี่ยวแต่จะสุขามเส้นเหลืองตายลูกเดียวเลยขอบวกเลย <laughs> ข้ามปุ๊บเส้นเหลืองมักวีดังปั๊บรถเออเอาโอเค อันนี้ก็เป็นการอ่าถ่ายวิดีโอหยอกล้อกันหน่อยหน่อยนึงเนาะแต่ว่าแท้จริงแล้วนี่ อ่าเส้นเหลืองๆนี่เวลาเขาต่อคิวอยู่ไหนห้ามออกมานอก แต่เขายืนอยู่นอกห้ามเข้าไปในเนาะมันเป็นระเบียบการของอ่าอยู่อ่ากฎระเบียบของเพิ่นเนาะอยู่อันสุสานนี่เนาะทหารเนาะคันข้ามปุ๊บแล้วมันเป่าบักวีดให้เตือนออกไป กว้างเนาะ เด้มีอย่างไรเนาะแบบนี้เนาะ โอ้คืนมีอ่าคนสมัยสงครามเลยมีเปเนาะ มีลูกระเบิด เห็นบ่ มีลูกระเบิด มีเฟอร์นิเจอร์มีไม้เนาะมีพระแน่ มีวัดวาอาหามครบเบิดเนาะอยู่นี่เนาะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อันบักโฮจิมินห์เนาะอยู่ฮานอยเนาะเดี๋ยวมีปืนมี สมัยมืนเนาะมีเบิดเนาะ เปเกียร์ไว้นี่สุดทหารนี่เนาะ นี่สุดทหาร เอาเขามาไล่เลี้ยงไล่ภาพให้เบิ่งว่า นี่มี สุด เอาอันนี้มันพิพิธภัณฑ์บักโฮเนาะมาไล่เลี้ยงไล่ภาพให้เบิ่งว่า อ่าบรรยากาศอยู่หม่องพิพิธภัณฑ์เป็นไดเดี๋ยวเขาจะลงไปข้างหน้าสุสานบักโฮไปเก็บภาพอย่างนะโอเค มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามเดือนสิบเอ็ดสองพันสิบเก้า อยู่โฮจิมินห์อ่าเอาเข้ามาพิพิธภัณฑ์บักโฮจิมินห์เนาะ เอ่อจะมีรูปอ่า ต่างๆเนาะ ที่เซ็นสัญญา ต่างๆ มาเฮามารอตลาดนักเรียนว่าซั่น ตลาดนี้ตลาดนักเรียนมักมาซื้อเนาะ ราคาบ่แพง ราคาย่อมเยาเนาะ เนี่ยตลาดนักเรียน หลังจากเขาไปสุสานบักโฮมาแล้วเอามาตลาดนักเรียนบัดนี้ สีสี ซื้อแม่นะจับโทรศัพท์นะ จับโทรศัพท์นี่นะ นี่ ตลาดโทรศัพท์เนาะนี่ เออตลาดนักเรียนมาตลาดโทรศัพท์ เอาเก็บภาพบรรยากาศเบิ่งหน่อยหนึง มาเบิ่งตลาด ตลาดนักเรียนเนาะเออตลาดนี้เขาตั้งชื่อเป็นตลาดนักเรียนเบิ่งวุ่นวายกันอยู่ตลาดนี้บ่แม่นง่ายเนาะ ตลาดนักเรียน แต่ยางมารอรอรอใช้เวลานี่ประมาณชั่วโมงหนึ่งพอละ มารอริมตลาดเนาะ อยู่เมืองฮานอยเนี่ย สินค้าราคาถูกว่าซั่นเด้ราคาอยู่นี่ถูกเนาะ ในเสื้อสี่สิบพันดงกับตัวหนึ่งสิบปลายพันกีบนี่ เขียนให้สี่สิบพัน เสื้อกันหนาวเนาะ เอาหมกไป รถติดในซอยเนาะ ตลาดนักเรียนว่าซั่นตลาดนี่ สินค้าราคาถูกอยู่นี่เนาะ ได้เสื้อกันลมกันหนาวนะ ตัวละแสนเจ็ดสิบพัน ห้าหกสิบพันกีบ สร้าง มือเขาสิขึ้นโพนี่หนาวแล้วนี่เออเอาต้องมาเลือกเบิ่งเสื้อ เสื้อมีขนเบิดเลยนะ
อืมข้างในมีคน
เออนั่นแหละคักสุดเอาตัวใหญ่ๆพอดีใส่ปกไว้เบิดเลย เอาโอเค เอาเราเอาเบิ่งเครื่องนุ่งกันเป็นยังไงเนาะ
นี่ก็พอไปครับ
มาเฮามาย่างเลาะซอย ซอยเล็กๆน้อยๆก็มีห้านอาหารเนาะ นี่ ลวกข้าวปุ้นนี่ บัน บันกะ ว่า ได้เครื่องไปละ ได้ส่ง กับหมวกเนาะหมวกไอ้โม่ง หมวกอันมีขนแหละ ใส่ไปบางทีขึ้น เที่ยวมื้ออื่นย่านมันอากาศมันหนาวเนาะ ซื้อเซฟตัวเองไว้ ซอยเล็กๆน้อยๆก็มีแนวอยู่แนวกินแนวขายโอ้อุดมสมบูรณ์การอยู่การกินนี่ปิ้งสาลี เห็นบ่นี่ นี่มีน้ำ มีน้ำทรงน้ำซาขายนะของอยู่พอกิน บ่อึด อยู่เวียดนามนี่เนาะ นี่อันนี้มีอย่าง นี่อันนี้ขายเกิบขายอย่างอีกเนาะ อ่าอยู่โซนเบื้อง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 เมืองพี่จะแมน อ่าขายเสื้อผ้าขายอัน ทุกอย่างเนาะ เกิบ เครื่องนุ่งเลย อยู่โซนพวกนั้นเนาะ อันนี้เขาจะยางมาเลาะ อ่าให้เลาะให้ช่วยเพื่อนเนาะ อันนี้ก็คือว่า มันเป็นอ่า ตลาดนักเรียนมาซั่นตลาดนี้นักเรียนมักมาซื้อเครื่องอยู่นี่ราคามันบ่แพงเนาะว่าซี่เนาะ เอาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่ง เป็นเล็กๆน้อยๆในการเดินทางก็เป็นแนวนี้แหละ ได้ถ่ายได้อย่างเบิ่งเนาะ เฮ้ ขายอย่างอันนี้ ข้าวปุ้น เออแผ่นยอแผ่นยอแผ่นยอมีแผ่นยอ มามาเบิ่งกันตอนเขากำลังสิข้ามทางเนาะเขาสิข้ามแบบอภินิหารให้เบิ่งเลยเนาะ อภินิหารให้เบิ่งเลย ข้ามแบบนี้เลย เห็นปะ เห็นเลยเขาน่ะ และตอนนี้เขาว่าข้ามเขาจะข้ามตอนมันมีรถเนาะเอามีรถตอนนี้นะข้ามไปเลยเนาะ เห็นปะ ที่ซ้ำไหนวะ มาเฮามายางข้ามทางกันอีกวะนี่โอ้ my god ไปเลยหามไปเลย โอ้ ไปยางข้ามทางต่อ ยางกลับไปกลับมา <laughs> นี่นี่โอ้ย เอาใหญ่เห็นแล้วเอาใหญ่เอาใหญ่เอาใหญ่เห็นแล้ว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  โอ้ตามกันเลยดีๆเอาตามคนกันดีๆเนาะบ่สนเอาตามกันแล้วกันแล้ว สาวเออ เอาที่ว่าเห็นห้างขายเสื้อผ้า ผู้หญิงแล้วเนาะนี่เดี๋ยวเข้าไปชมมันกัน อันนี้มันเสื้อเมียมาตอนนี้เรามาถ่ายทำให้เบิ่งเรามาออกมาอยู่ อ่าห้างเสื้อผ้าของผู้หญิงเนาะนี่ เอาดีเด้อ อัน ตัวนี้นี่ราคาเท่าไหร่เบิ่งเอาห้าล้านปลายเนาะสุดแบบนี้นี่ เห็นบ่ ห้าล้าน เอามาอีกจุดหนึ่งเนาะ
Của mình là mình dệt hai go, mình go cái bởi vì khi mình qua go này là một mà một số go đây mình đi hai sợi tầm hạ hènของชนเผ่ามง
คนมะม่วง
โดย
ตำผ้าผ้าแฮน
ผ้าแฮนเป็นแฮนเขาชื่อเป็นแฮนภาษา
แฮน
ของชนเผ่ามง ลาวสูง
เอาสูง เจ้าเดชันคือว่าเราเก่งนะบัดนี้
น้อยละ
อ่า
ตัวนี้ ธรรมดา
<laughs> เอา ถ่ายทำไปต่อ อันนี้คือหมองนี่จุดหนึ่ง บอมาลินมาลิน อืม บอ มาขี่รถจักรมาลิน มาแต่เวียงจันทน์ มาเอามาอยู่อันตาเฮียนเนาะถนนตาเฮียน ตอนนี้เป็นเขตชุมชนเลย <coughs> มองอยู่มองกินอยู่นี่เนาะ อ่าอยู่ต่างประเทศนะความวุ่นวายก็เกิดขึ้นอยู่นี่มีหลายเนาะเสียงแก มันไผ่กะว่าอยู่เวียดนามเซาบีบแก่รถละ มันยังฝนคนเก่าเนาะ นี่ ตาเฮียนถนนตาเฮียน นี่ นี่แม่นห้องแฮมนี่เนาะ มันเป็นแบบอ่าชุมชนเก่าแก่เนาะว่าซิซ่าไม่ได้เห็นว่าเป็น บอนเก่าเนาะต่างประเทศ เนาะสุกินเฟอร์นะ เดี๋ยวก็ลังไปซอกอ่า สถานที่กินดื่มเนาะ เมาเออ อามาอยู่ถนนตาเฮียนนี่สถานที่นี่เป็นว่า จุดแถวนี้ว่ามีอาหารการกินเพียบแล้วก็มีคนหลายเนาะเออเห็นบ่ หมุนให้เบิ่งสามร้อยหกสิบเลยเดี๋ยวพวกทานจะวินวินหัวเนาะ <laughs> เอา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  แล้วหมุนกล้องเขาก็ยังวินหัวละ อ่ะเก็บภาพที่ระลึกไว้ฮัลโหล เป็นที่ระลึก เอาเบิ่งเอานี่แหละถนนตาเฮียนเนาะ ถนนนี้นี่แม่นว่า มีอ่า ของกินเพียบเนาะ เออเอามันกำลังถ่ายทำกัน เนาะ นี่ มีอย่างมีจุ่ม มีของอยู่ของกิน ไปย่างต่อต่อกันไปเนาะ ถนนตาเฮียนเอาผู้ใดมาชื่อไว้เด้อ คันสิว่าความหมายกับตลาดกลางคืนบ่หรือว่าจังได แบบคันสิว่าก็แบบคือเอาไปรออยู่ไทยเนาะ walking street จังซี่เนาะ มีฝรั่งมีคนต่างประเทศเนาะ เออเต็มนี่เนาะ ชุมชนขายอาหาร มีแสงสาวเขา
Hello, Thailand, Thailand, Thailand. Hot bot Thailand.
ได้เบียร์ เบียร์ทูบอก อ่ะ จะสปีกกันอยู่
Anh đi chụp ảnh trước hả?
Tí nè, tí nè. Em ơi, em ơi. Có, có chỗ ngồi không? Ngồi, ngồi. À, bốn người, bốn người. เอาเบิ่ง Được không, được không? นั่งไหน เอาน้ำเนี่ยให้มานั่งไหนมานั่งของน้อยๆนี่ เขาบ่ยอมออกเลย มันขายหอยเนี่ยขายหอยเห็นบ่ มันบอกเขาเข้าไปทางไหนแต่ว่าพวกนั้นบ่ออกเลยศิลปินผมยาวเนี่ย นี่ศิลปินผมยาว ศิลปินผมยาวไม่ยอมออกเว้ย <laughs> เดี๋ยวเขาไล่ออกเอาบ่ออกโอ้ศิลปินผมยาวบ่ออกเนาะ อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเขาซอกนางแคมแคมทางนี่ก็ได้เนาะโอเคเนาะเอาวันนี้เขามากินหอยก่อนแล้วจะไปซอกกินตัวใหม่เนาะเอามันอ่าอันสร้างบรรยากาศมามองเขาสินั่งกินเด้อเบิ่งเอาเด้อ ทานเอ้ยนี่ จัดกำลังจัดโตจัดตังนะมองขี้เหงื่อเลยเนาะนั่งกินมองขี้เหงื่อ จัดโตจัดตังเอา เอ้ยมองล่างปล่อยเลยกินแบบนี้เลยเนาะ
เอาเอาเข้าไป เอาเข้าไป
เออ เออเงี้ยนั่นนี่นะเอามึงเอากูนั่งใกล้ขี้เหงื่อเนี่ยมึงเอาลงไปไปนี่นะ อ๋อมันเป็นอีกฟิวหนึ่งในการเที่ยวเนาะบ่ได้สนใจเออ เออ นั่งมาเลยตุ้ยเนาะ เทียนนี่เอาออกไม่เทียนนี่เนาะ
เออ แก๊สเทียมาตกบ่ ตกเดือนนิดนึงก็ยังดีนะ
เหลือปิดปิด นี่นี่นี่เออ เอา น้อยอ่ะเอา เออนี่เอา เมียนของเขาเขาให้เมียนข้างๆห้านเขาจะว่าให้ เออเอามึงเอาลงไปไปนี่ แมนกินแบบนี้นี่เนาะ เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ที่นี่ขายหอยเนาะหอยหอยล้วนๆเอาจัดไปมองนางใกล้ขี้อ่ะ เออคัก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  โอเคโอเคจัดไป มาตอนนี้ได้นางกินหอยแล้วเนาะนี่เบิ่งบรรยากาศเขานางกินหอยเบิ่งเอาเด้อเขานางใกล้ ใกล้ขี้เหงื่อบ่นี่ขี้เหงื่อบ่ <laughs> นี่ร้านอาหารขายหอย ที่นี่มีหอยนี่หอยหอย แต่ว่าเบิ่งหมองนางกินแคมทางได้สำนีแหละ นี่เห็นบ่ <laughs> ใกล้ๆหมอง ห้องน้ำอีกเฮือนครัวเอ็มล่างถ้วยล่างบวงอีก <laughs> เออเอาบ่เป็นหยัง มันเป็นอีกฟิวหนึ่งเนาะในการเที่ยวชุดนี้เนาะเอามาซีหมอยที่นี่แล้วจะไปกินตอนต่อไปเนาะโอเค ที่นี่มีหอยอยู่ฮานอยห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 อยมาเบิ่งความวุ่นวาย อยู่อ่าแยกนี่เนาะ หนึ่งแยกสองแยกสามแยกสี่แยก ห้าแยกเนาะอยู่นี่เนาะนี่อันนี้มันอยู่ถึงห้างกาแฟเนาะ กาแฟที่หลายคนต้องได้มา เนาะ รถติดกัน เอามันค้ากันยังเขานั่นคือไปบ่ได้ มีห้างกาแฟกันนี่กับแมนห้างตัวหนึ่งเนาะ เอาถือว่าเก็บภาพบรรยากาศอยู่ห้างกาแฟที่ว่าหลายคนต้องได้มาอยู่ฮานอยเนาะ คันมาฮานอยคันบ่มาจุดนี้ถือว่าบ่ฮอดเนาะห้างกาแฟเนาะ นี่แมนโซนอาหาร นี่บรรยากาศจะถึง เออ แล้วอยู่ลม นี่ แล้วก็รถรางเนาะ อยู่ประเทศเวียดนามมันว่ายกเลิกการบีบแก่แล้วเด้อฟังเบิ่งเอาเด้ออันนี้มีปื้อป้าปื้อป้าปื้อป้ากันนี่ ขับที่ก็อยู่นี่ เอาถือว่าไล่เลี้ยงภาพให้เบิ่งเนาะเอออยู่เมืองฮานอยห้างกาแฟ กาแฟอย่างบ่ฮู้ชื่อเนาะ แต่ว่าจุดนี้ต้องได้มาผู้ใดได้มาจัดมาเนาะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามเดือนสิบเอ็ดสองพันสิบเก้าเนาะ มาบางทีในของแก้มเขามีผักเนาะ หลังจากมีผักแล้วก็มีเจียวเนาะ มีเจียวแล้วก็มีอย่างมาอีกโอ้ ปลาปลา ปลาหมึก กุ้งโอ้เรือมั่มๆเนาะว้ายกับผักเนาะจุ่มเนาะ แล้วก็นำโดยทานสีเออ
ประธานสีจิ้นผิง
แซ่บหลายเนาะแล้วก็หนึ่งแบ่เนาะเอ้หนึ่งแบ่ กับเบียร์ฮานอยเบียร์สดฮานอยเนี่ยเออเหยียกเหยียกนี่หากกำลังสิเบิดไป เพราะว่าบอกน้องไซมันว่าแซ่บหลายเบียร์นี่เออเออ
แซ่บหลายแซ่บหลายต้องมาลองต้องมาลอง
เออต้องมาลองเนาะเฮากะ เป็นมือกล้องคือเก่าเนาะเฮา Laynin กับ เก็บภาพบรรยากาศไว้ อ่าในการเดินทางการกินการอยู่การดื่มการเที่ยวการทุกสิ่งทุกอย่างเนาะอยู่น้ำเฮานี่เบิดเนาะเอายกเออ มิตรภาพดีๆกับเบียร์ฮานอยอยู่ที่ เมืองฮานอยเนาะเออจัดไป
แถมบึ้งแถมบึ้งนะ แถมบึ้งฝรั่ง
มื้ออื่นแมนมาสเตจตอนต่อไปมื้อที่สี่โอเคนะจ๊ะ อ่ะเช็คน้องชาย ว้าว ผู้ปวดเอาสีมึงทายเอาหน้ากูเริ่มตอบกูชิเปิดเบียร์เด้ออันนี้บ่เป็นจัดสากเลยของแท้เลยจับดีจับดี
ดึงแหงเลย
จับแบบนี้บอกไปจับแบบไหน
ปิ่นโลโก้มาทางนี้
ลูกก็ว่า
เออ
อ่าโอเค
เอาหนึ่ง
บ่แล้วอันบุญนึงเลยเอาพวกนี้พวกนี้พวกไหน
ผู้ใดจะนับ เออ
มาฟังเสียงเนี่ยมันสีระเบิดบ่เนาะ
หนึ่งสอง
โอ้บ่กล้าเลย
เออเออ
เปลี่ยนเลยเลยเลย
เออเออเออ
บ่กล้าเลยเอาไม่ไม่เมื่อวานมันแตก นี่ เดี๋ยวถ่ายเป็นมือทองจะถ่ายเป็นหนึ่งไม่ถ่ายเป็นหน้าเป็นแม่มากันนี่ เออ มากันนี่เป็นมือกล้องเขาเรื่อง
โอ้แบบตัวห้อนแห้งที่เบิด
เออ
เย็นดิ
โอ้โห
โอ้บ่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  มันบ่แซ่บมันกินบ่แซ่บ
ดัง
เออมันเย็นหน่อยนึง อันนี้เย็นได้หลายอันนี้เย็นหน่อยนึง
ในมือเกลียวเกลียวตองน่ะเออโอ้โหนะ เออมันเอาตัวนี้มาให้เอาปิ้นเพื่อแบบนี้
Lên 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 thẳng lên.
สีบ่คือกัน
บ่คือ
เออตายแล้ว
สนับสนุนเจ้าขนาด
จริงๆไปเห็นเบื้องไหนใครเบื้องขวาเบื้องซ้ายกูตาย
Gì rồi?
ได้เลย
มันจนมันจนไข่แล้ว
เกียร์มา
จะกินมันบ่ซ้ำ
แม่เมื่อสามอย่าง มึงทายดีๆมึงทายดีๆนะปิดกล้องดีๆ โอ้ได้เหมือน
มึงเริ่มแต่ง
ไอ้ต่อให้ล่ะ เกียร์มือของเกียว
Cái kia nó cái
มามามาสี่อย่างแล้วรถกูขายแมนพอดี
อันทางนึงทางนึงทางนึง
เอาปะ ไม่จำไหนละ ใครเลยนี่เดี๋ยวถามเดี๋ยว
ไอ้กู
มันเกือบโอ้
โอ้มันสั่นอีกนี้พูดในหัวนะสั่นมาแล้วจะบ้านผม
ตาย
เอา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 เนี่ย
บอกมึงบอกมันมากินไส้
หนึ่งสอง
โอ้โอ้โอ้
ตายตายไม่ได้ดิของนี่ของแท้เรื่องของปลอมเนี่ย